เดี๋ยวแมว ท่านกงสุลเนาะขอเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่นะคะช่วยกรุณาเป็นตัวแทนของสมาคมไทยอีสานมอบของที่ระลึกนะคะให้กับ คุณครูทั้งสี่ท่านนะคะเชิญค่ะ คนที่ออกมาร่ายรำนี่คือคุณครูจารึกสุภพงศ์นะคะ มีความรู้ความสามารถอ่อนช้อยและ คุณครูทั้งสี่ท่าน สวยงามมากนะคะตกแต่งเวทีให้ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีงามขอเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่เป็นตัวแทนของสมาคมไทยอีสานนะคะมอบของที่ระลึกค่ะ คุณครูจ๋าจารึกสุภพงศ์ค่ะ คุณครูอัญชนาพรสอนพร คุณครูธนพรอินตะสิงห์ คุณครูเรนคันชิตพิมพ์ใจ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะทั้งสี่ท่านจะมารำร่ายรำอีสานบ้านเฮาในช่วงหลังให้ได้ชมกันอีกนะคะแต่ในช่วงนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้โชคดีมีชัยเดินทางกลับสู่ประเทศไทยในกลางเดือนนี้นะคะเสียดายเราไม่มีโอกาสได้ชมการแสดง ในช่วงในชุดของ งานทักษิณนะคะเพราะว่าพวกอาจารย์ทั้งหลายบอกว่าจะต้องเดินทางกลับไปก่อนนะคะไม่เช่นนั้นเราจะได้ชมการร่ายรำที่สวยงามทีเดียวค่ะ ในช่วงนี้นะคะชุดต่อไปจะให้ได้ชม